สงสัยว่าการที่เราเปิดเสียงสวดมนต์บทจักรพรรดิในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ จะมีใครได้อานิสงส์ของเสียงสวดมนต์บ้างเหรอคะ
เยอะฮะสิ่งตกตุ๊กแก หมดหมดคนสัตว์ได้หมดนะฮะ
สัตว์ต่างๆสามารถน้อมจากเสียงสวดมนต์ได้ด้วยเหรอคะหลวงตา
ได้สัตว์บางตัว มันรู้นะฮะ เสียงเนี่ย เวลาเราพูดกันเนี่ยมันก็เข้าใจนะบางสัตว์ เสียงที่เราพูดนะ เราพูดดีแล้วเราพูดไม่ดี เสียงมันก็มี ความหมาย ของเสียงนั่นนะเสียงที่เราพูดอะ รูปรสกลิ่นเสียงนั่นนะ มนุษย์ก็ฟังได้สัตว์ก็ฟังได้ฮะ วิญญาณก็ฟังได้นะ มันอยู่ที่เสียงนั่นเป็นเสียงอะไร แม่ชีฟังเสียงคนด่ากันเรารู้สึกยังไง
รู้สึกไม่ดีสิคะ
แม่ชีเสียง เขาร้องเพลงรู้สึกยังไง
ถ้าเพลงที่ชอบก็ดีค่ะ
แล้วแม่ชีฟังเสียงสวดมนต์แล้วเป็นยังไง นั่นแหละคือความหมายคือสื่อคือแสงสว่าง คือ ความมืดก็คือความเมาความเบาความ
ของเสียง
ของเสียงที่เราพูดเนี่ยเหมือนกัน
ที่เราได้ยิน
ถ้าแม่ชีพูดดีๆอ่ะ เสียงแม่ชีก็ มันเป็นแสงสว่างที่ดีอ่ะ แสงสว่างของของเสียงนะฮะ
แค่พูดดีมันก็เหมือนเป็นแสงสว่างที่ดีแล้วเหรอคะ
ใช่ คนรับฟังเข้าหูแล้วก็เข้าที่จิต ก็เกิดความสุข เกิดความสนุก เกิดความเบา เกิดเกิดความไม่ดี เกิดความรักเกิดความเกลียดเกิดความชังอะไรเนี้ยเสียงเนี้ย เสียงนี่แหละ
ถ้าเราฝึกพูดดีๆบ่อยๆค่ะหลวงตา มันเหมือนเป็นการสร้างบารมีแบบนึงเลยไหมคะ
ถูก เพราะนั้นเสียงเนี่ย มีโทษแล้วก็มีคุณ มีคุณประโยชน์มาก แล้วก็มีโทษมากล่ะ ถ้าพูดไม่ดีก็มี มีโทษมาก สามารถจะทำลายตัวเองได้ ทำลายคนอื่นได้ ถ้าเสียงที่ดีเนี่ย มันก็เหมือนกันน่ะ ทำให้คนเขามีความสุขได้ ทำให้คนเขามีความเพลิดเพลินได้ เพราะนั้นเสียงสวดมนต์น่ะ เป็นเสียงที่ ไม่ใช่ธรรมดา มันเป็นเสียงของนามธรรม มันเป็นเสียงของ มีความสุขทั้งมนุษย์ และวิญญาณ และสัตว์ ถ้าเรา สวดบ่อยๆนะ เราจะรู้